ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับวันนี้อัปเดตวันที่ 30 นะครับมีนาคมนะครับเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับวันนี้แดดก็ร้อนมากเลยนะครับ FC นะครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับบ้านพี่ชัยมีแต่ลมนะครับ ที่อื่นก็คงชุ่มฉ่ำกันทั่วทุกสารทิศเนาะ <laughs> ฝนตกบ้างนะครับเนาะ บอกให้มาตกบ้านพี่ชัยบ้างนะครับเนาะ บ้านพี่ชัยร้อนจะแย่อยู่แล้วนะครับเนาะวันนี้มาดูร้านทวีชัยกันนะครับว่ามีสินค้าอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็คิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับเนาะก็ปิดไปหลายรายการนะครับพี่ชัยก็ไม่ได้โพสต์ลงเลยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายนะครับที่ติดตามช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับแป๊บๆก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับหวยก็จะออกอีกแล้วนะครับพี่ชัยก็เก็บตังค์ไปซื้อหวยอีกแล้ว <laughs> ซื้อทีไรก็โดนกินทุกทีพี่ชัยก็จะซื้ออยู่อย่างนี้แหละครับเผื่อเจอจะถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาล่ะเนาะพี่ชัยช็อกตายก่อนพอดีนะครับไม่ได้ใช้เงินแล้วครับอ่ะมาเปิดหัวกันตัวแรกเลยนะครับช้างสยามนะครับ โครงช้างสยามนะครับเป็นโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับโครงเกียร์1เกียร์2เกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับมาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับพร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่เลยนะครับตัวนี้จะเป็น RT 100 พัดไดเรกนะครับ RT 100 พัดไดเรกนะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับที่ผมกับพี่สันกับพี่เอนะครับรีวิวกันอยู่นะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับ FC นะครับ เครื่องเดิมๆนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ ตัวนี้มาใหม่เลยครับ FC นะครับสนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับสยามคูปต้าพัด X นะครับโค้งใหม่นะครับ FC นะครับโค้งใหม่ๆเลยนะครับ รูสลักยังไม่ถลอกเลยนะครับ พัด X นะครับ มาพร้อมกับล้อโยงเลยนะครับตัวนี้โครงพัด X นะครับอยู่ที่ 29,000นะครับพี่ชายให้ 29,000เลยนะครับพร้อมล้อโยงนะครับ โค้งใหม่เลยนะครับโค้งรุ่นน่าจะเป็นประมาณ4 เดือนนี่แหละครับ FC นะครับลูกค้าออกไปแล้วไม่ส่งนะครับพี่ชายเลยยึดกลับมาเลยนะครับโครง4 เดือนนะครับสนอกสนใจนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับ โครงสยามพัด X เข้าแล้วนะครับ FC นะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 100 พัดนะครับ RT 100 พัดนะครับตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับพัดตาโตนะครับเครื่องเดิมๆไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง TF 105 LM เจ้าโลกนะครับเครื่องสวยๆเลยนะครับอัพใหม่พาใหม่นะครับทำสีเขียวหัวเป็ดเลยนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางนะครับ รุ่นฝาเว้านะครับ ตัวนูนนะครับ โครงสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ โครงสยามคูโบต้าเข้าแล้วนะครับ FC รีบๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 100นะครับ RT 100พัดตาโตนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สภาพอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับทำสีใหม่นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ RT 100พัดนะครับ โครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับ เป็นโครงอาร์คใหม่ผ่าใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ พร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ ติดตามมาใน YouTube นะครับ ช่องรถไถคนจนนะครับ บอกพี่ชัยมีกระทิงแดง K72 เปล่าบอกพี่ชัยบอกมีนะครับ เก็บไว้เลยเดี๋ยวผมไปเอานะครับ FC มาก็ลองขับดูโอเค ผมเอาตัวนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ชัยก็ไม่ได้อยู่ต้อนรับเลยนะครับเนาะ ก็ตามยึดของกันนะครับเนาะ ก็ไปเอาสยามคูโบต้าพัดเอ็กมาเนี่ยแหละครับ FC นะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณเฮียใหญ่ใจดีนะครับ ปิด RT 120 ประเดิมแต่เช้าให้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะตัวนี้จะเป็น RT 140 พัดไดสตาร์ทนะครับ FC นะครับ140 พัดไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 37,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นทันเดอร์นะครับ ตาสีฟ้านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามแทรกเตอร์หางปีกนะครับ มาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครง RT 100พัดตาโตนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ พี่ชัยก็ไม่ได้ล้างเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ พี่ชัยการันตีได้เลยว่านิ่มทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นเครื่องโครงนะครับ เครื่องโครงมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947039341 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์ คูโบต้านะครับ36แรง L 08นะครับ36แรงนะครับ08นะครับ ตัวนี้รถพร้อมใช้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับหลังคาแดงนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีผานด้านหน้า มีผานไถนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ FC นะครับ ตัวนี้ L 36แรงนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องนี้การันตีได้เลยว่าตึ้งใช้ได้เลยนะครับ รถสวยๆนะครับผานสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ36แรงนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับ FC นะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ หรือจะเป็นในด้าน 3408 DI นะครับ ตัวนี้รถพี่ชัยใช้อยู่เลยนะครับ FC นะครับ เครื่องนี้สวยๆเลยนะครับหลังคาแดงนะครับ มีอุปกรณ์โรตารี่นะครับ เลขไม่น้อยนะครับตัวนี้รถออกป้ายแดงมาเลยนะครับใช้มือเดียวนะครับนา10 ไร่นะครับ พี่ชัยจะขายนะครับ เอามาทำทุนนะครับ FC เนาะตัวนี้โรตารี่พร้อมนะครับตัวนี้อยู่ที่ 170,000 บาทนะครับ รถสวยๆเลยนะครับไงก็มาดูชมได้เลยนะครับหลายๆท่านก็จะหารถปั่นไว้ทำไร่ทำนานะครับ นี่ก็เข้าหน้าร้อนต่อไปก็สงกรานต์นะครับสงกรานต์แล้วก็เข้าหน้าฝนนะครับสนอกสนใจนะครับรถปั่นนานะครับเอาไว้ทำเทือกนานะครับ อยากจะมีรถไถเป็นของตัวเองนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ3408นะครับ มีโรตารี่นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับพี่ชัยทำนา10 ไร่นะครับขายอยู่ที่ 170,000 บาทนะครับราคาที่พี่ชัยเปิดไปนะครับมีส่วนลดทุกคันเลยนะครับ L3608 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีสินค้าให้ FC เลือกชมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พี่ชัยก็จะขับรถเข้าร้าน <laughs> จะเข้าไม่ได้นะครับเนาะเต็มนะครับเนาะ อ่ะพี่ชัยจะพาไปดูด้านนี้นะครับ จะเป็นในด้านเครื่องคูปต้า ET 95นะครับ95นิ่มๆทุกตัวเลยนะครับตัวละ 14,000 บาทนะครับ โครงช้างสยามนะครับโครงช้างสยามหางโป่งนะครับตัวละ 10,000 บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับพี่ชัยก็จะถ่ายรวมๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็น LM 115 เจ้าโลกนะครับสภาพสวยๆในนิ่มๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ เครื่องคูปต้า ET 95 ตัวละ 14,000 80 10,000 1,000นะครับ110 16,500นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ โครงสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงนกนะครับ FC นะครับโครงนกเข้าแล้วนะครับ FC จากสุโขทัยนะครับบอกว่าพี่ชัยพรุ่งนี้เจอกันนะครับพี่ชัยก็จัดมาให้เลยนะครับ โครงนก NT 11นะครับ NT 13นะครับโทษทีนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับพร้อมล้อโย่งพร้อมบังโคลนเลยนะครับเอาเครื่องใส่แล้วก็ขับไปได้เลยนะครับ ย่ำเทือกนาเกียร์1นะครับ ยำจากนาเกียร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้วิ่งหลังถนนได้เลยนะครับ นก NT 13นะครับ พี่ชัยจะพาไปดูด้านในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นโครงนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับพี่ชัยขอพูดรวมเลยดีกว่านะครับ FC นะครับเครื่องคูโบต้า ET 95นะครับเป็นเครื่องเดิมๆนะครับตัวละ 14,000 บาทนะครับเครื่องคูโบต้า ET 80นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวละ 10,000 บาทนะครับเครื่องคูโบต้า ET 110นะครับเดิมๆนะครับในนิ่มๆตัวละ 16,500 นะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับถ้าพี่ชัยไล่ทุกตัวก็คงไม่ไหวนะครับ FC น้องมืดก่อนพอดีนะครับ ไงก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับป้ายพี่ชัยก็จะขาดบ้างนะครับเนาะโหลมแรงจริงๆนะครับ FC นะครับ ต้องทำป้ายใหม่อีกแล้วเนาะ หรือจะเป็นด้านโค้งราคา 5,000 6,000 นะครับ FC ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีให้ FC เลือกนะครับ โครงเกียร์นะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับ ราคา 5,000 6,000 นะครับยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ป้าพี่ไทยพาไปดูด้านหน้านะครับ สนอกสนใจนะครับตัวไหนโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับสัญลักษณ์นะครับล้อเหล็กวางบนโครงนะครับเครื่องโครงวางบนล้อเหล็กนะครับ ติดกับไฟแดงไซงามนะครับ หรือจะเป็นด้านรถอีแตนนะครับรถอีแตนสวยๆนะครับ ตัวนี้แตนใหม่เลยนะครับ ยาว8 ศอกนะครับสโลลูกอย่างใหญ่เลยนะครับสโลลูกอย่างใหญ่เลยนะครับคัสซีสวยนะครับรถอีแตนพี่ชัยมีสโลทุกคันนะครับ ตัวนี้เฉพาะตัวนะครับ อยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ แต่คันนี้มีทะเบียนนะครับยังมีอยู่นะครับพื้นยาว9 ศอกนะครับพื้นเรียบนะครับมีสโลนะครับตัวนี้อยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นอีแตนหน้าตัดเครื่อง4สูบนะครับเครื่อง4สูบนะครับเครื่องอีซูซุนะครับกระบะสวยคอกสวยนะครับ มีสโลทุกคันนะครับตัวนี้อยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นอีแตนชัยภูมินะครับอีแตนชัยภูมินะครับใหญ่ยาวนะครับ ใหญ่ยาวนี่หมายถึงรถอีแตนนะครับ FC <laughs> ตัวนี้เพลาลอยนะครับเพลาลอยมีสโลนะครับคอกสวยนะครับตัวนี้พร้อมเครื่องเลยนะครับพร้อมเครื่องตัวนี้อยู่ที่ 105,000 บาทนะครับสนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมเยอะแยะไปเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับ ก็ใกล้วันจะหวยออกแล้วนะครับพี่ชัยก็ว่าจะนอนแต่วันๆหน่อยเผื่อฝันดีๆจะได้เลขสัก3ตัวนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรแล้วครับ FC มันร้อนนะครับ อยากเข้าห้องแอร์นอนแล้วนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ